สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้าข่าวข้นนะคะคุณผู้ชมคะ ปรากฏการณ์ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนที่สุดคงไม่ใช่แผ่นดินไหวที่ภูเก็ตอีกต่อไปหลังจากที่พี่เขาขึ้นชกไปแล้ว
คือ
บัวขาว
บัวขาวนะฮะจะบอกว่าปอประมุขก็
เอ้ย ไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ได้แล้วเพราะเขาตั้งตั้งอะไรนะค่ายใหม่ของเขาแล้วนะฮะ
เมฆบัญชา
อืม
หาชื่ออะไรนะ
นามสกุลเขาอะ
บัญชาหรือว่า
เมฆ
เมฆบัญชาหรือบัญชาเมฆ
เมฆ บัญชาเมฆขออภัยบัญชา
บัญชาเมฆ
บัญชาเมฆ
เมฆบัญชาเมฆ
นะฮะประมุข บัญชาเมฆ เขาตั้งค่ายแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เซอร์ไพรส์สุดๆครับนี่ครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเขาแถลงข่าวแล้วก็มีข่าวคราวว่าทางค่ายนะครับกับคณะกรรมการที่ดูแลพรบมวยนั้น บอกว่าขึ้นชกไม่ได้ขึ้นชกนั้นมีปัญหานะครับเพราะเขายังเป็นนักมวยสังกัดค่ายอยู่แต่พอถึงเวลาท่านผู้ชมครับพอถึงเวลาที่ไซโยกจะต้องขึ้นชกกับนักมวยรัสเซียหมีขาวนั้นปรากฏว่านันเน็กก็ประกาศเป็นชื่อบัวขาวปอประมุขนะฮะบอกว่า ไซโยกนะครับ ขึ้นชกไม่ได้นะครับก็เลยโชคร้ายเลยฮะนักมวยรัสเซียโชคร้ายเลย
โดนเลย
รู้ตัวมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่น่าจะรู้ตัวนะ
อืม
ไม่รู้เขารู้ตัวมาก่อนหรือเปล่านะ แล้วก็ตั้งแต่ยกที่หนึ่งนี่ก็ไฟเตอร์นี่ชกสามยกเท่านั้นนะครับ และบัวขาวเป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วก็ขึ้นชกตั้งแต่ยกที่หนึ่งระฆังดังเก้งขึ้นเนี่ยนะฮะ บัวขาวไม่มีถอยเลยเดินหน้าอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ยกหนึ่งก็ได้นับแปดไปหมายถึงว่านักมวยรัสเซียคนนี้นะครับลุสเต็มซาริปอฟนี่นะฮะโดนนับแปดไปเหนื่อยฮะหอบโอ้โหเตะเฉียดหน้าดีนะฮะ บัวขาวนี่หนักแน่นมากหนักหน่วงแล้วก็ทั้งทั้งแข้งและหมัดนี่โอ้โหเนี่ยฮะ นักมวยรัสเซียดูกองแกงไปเลย
โดนแล้วครับหมัดนี้
ดูสิฮะดูสิครับโอ้โหดูนะฮะ
ศอกเข้าไป
ศอกสั้นเมื่อสักครู่นี้แหละฮะ ทำให้นักมวยรัสเซียคนนี้คิ้วแตกนะฮะ โอ้พระเจ้าประคุณรุนช่องแค่แข้งกับหมัดก็แย่แล้วยังมีศอกสั้นอีก โอ้โหนี่นะฮะ นี่ขนาดเลื้อเวทีไปนานโดนเข้าไปเต็มๆฮะ นี่ฮะ
นี่ค่ะคุณคุณสมบัติบัญชาเมฆนะคะนักมวยรัสเซียเนี่ยคิ้วแตก
อะไรสมบัติบัญชาเมฆ
ฮะคุณบัวขาวไง
ก็ใช่ฮะ
อ่าแต่ว่าบัวขาวอ่ะน้ำตาแตก บนเวทีเลย
นี่ฮะ ชูพระบรมฉายาลักษณ์นะฮะ หลังจากได้รับชัยชนะนี่เขาเลื่อนเวทีไปนานแต่ขึ้นชกเหมือนกับโอ้โหแข็งแกร่งมาก
ดูสภาพร่างกายสิครับโอ้โห
ดูสิฮะ นี่ชกได้อีกคนหนึ่งอะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์กับน้าเน็ก
ทำเพื่อทำเพื่อผมคนเดียว หรือแม้ใคร ผมทำเพื่อ ประเทศไทยทุกคนจ้องดูผม ก็รอดูผม ผมเลย ได้ชก ในครั้งนี้มันออกมาจากความในใจลึกๆที่ผมได้ชกในครั้งนี้ และผม ได้ ชกเพื่อชาวจังหวัดสุรินทร์ และ ชาวสำโรงทาบ และคุณพ่อที่มาดูผมวันนี้ แต่เสียดายคุณแม่ผมเสียไปแล้ว
ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ นักสู้จะไม่มีวันละทิ้งหน้าที่ของเขา
ผม ดีใจมาก ที่ผมทำตามฝันที่ผมตั้งใจว่าผมต้องชกวันนี้ให้ได้ ถึงแม้วันพรุ่งนี้ ผมจะต้องติดคุกผมก็ยอมครับ
ชมลูกชายใกล้ๆสังเวียนเลย พวกเขาขอกราบเท้าคุณพ่อบนเวทีครับ บัวขาวปอประมุข
นี่ฮะ หน้าตาเหมือนกันจริงๆนะฮะคุณพ่อเล็งนะฮะ คุณพ่ออายุหกสิบสองปีขึ้นไปบนเวทีให้ลูกชายนะครับกราบแทบเท้าบัวขาวบอกไปแล้วนะครับ รู้ว่าค่ายเก่านะครับกับทางด้านของคณะกรรมการเนี่ยไม่ให้ขึ้นชก แต่วันนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็รู้ว่าผมขึ้นชกไม่ใช่เพราะตัวเองขึ้นชกเพื่อประเทศชาติและเพื่อชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับไม่แต่เฉพาะอำเภอสำโรงทาบโอ้โหได้ใจมาก
อืม
แล้วขึ้นชกเพื่อคุณพ่อด้วยนะฮะเพราะตัวเองเป็นแชมป์เก่าแม้ว่าพรุ่งนี้คือวันนี้เขาจะติดคุกเพราะทำผิดพรบพรบมวยก็ตามยอม โอ้โหแล้วอย่างนี้จะไปเขาพูดขนาดนี้แล้วจะไปฟ้องเขาได้ลงคอเลยฮะ
อืม
นี่เป็นนาทีนายกที่สองนะฮะ มึนฮะ งงมากเลยงงตั้งแต่เปลี่ยนชื่อจากไซโยกเป็นบัวขาวแล้ว
คือถ้าจะหาคนที่โชคร้ายที่สุดของเมื่อวานนี้ก็คงจะเป็นรุสเต็มซาปิลอฟคนนี้แหละ
ใช่ ใช่
อืม
ถ้าเป็นผมเนี่ยนะถ้ารู้ว่าไม่ได้ชกกับไซโยกเป็นบัวขาวนี่ผม
ไม่
ไม่ต่อยละ
แบบ ผมแบบเป็นลม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกวิงเวียนศีรษะ
อันนี้รู้นะไม่ใช่ไซโยกนะ
โอ้โหนะฮะ
<laughs> รู้จักบัวขาวนะ แล้วก็มีการแถลงข่าวหลังจากนั้นนะคะก็ยอมรับว่าสาเหตุที่ทำให้ต้องแตกหักกับค่ายเดิมของตัวเองคือ
คือ
ค่ายที่ตัวเองใช้บอประมุขก็คือเรื่องเงิน
เรื่องเงิน
เรื่องค่าตัวเหมือนกับที่เราทราบนะคะวงการมวยนักมวยน้อยคนนะคะที่จะทราบว่าค่าตัวจริงๆที่ตัวเองได้นะมันเท่าไหร่แม้จะมีพรบมวยบอกไว้ว่าสัดส่วนจากก้อนทั้งก้อนเนี่ยนักมวยต้องได้เท่าไหร่ก็ตามบัวขาวบอกพอรู้แล้วมันก็เสียความรู้สึกอะเพราะมันรู้สึกไม่เป็นธรรม นะคะ
ก่อนหน้านี้บัวขาวเคยแถลงนะครับบอกว่าที่ต้องออกจากค่ายเนี่ยเพราะว่าทนคำพูดเสียดสีเหน็บแนมแล้วก็ด่าทอไม่ไหวนะแต่จริงๆเขาบอกว่าไม่ใช่ เมื่อวานนี้เขาเพิ่งบอกนะฮะ บอกว่าเป็นเรื่องของค่าตัวนะครับค่าตัวบัวขาวนั้นโอ้โหมหาศาลนะครับและเขายังบอกด้วยไม่ทราบว่าจริงเท็จยังไงนะครับวันนี้เข้าใจว่าทางเจ้าของค่ายปอประมุขน่าจะออกมาแถลงข่าวนะครับบอกว่า เขามีปัญหาเรื่องค่าตัวและทางค่ายเนี่ยยังติดเงินบัวขาวอยู่ด้วยนะฮะ
อืม
อ้าวมีการยืมเงินนักมวยด้วยนะฮะ จริงเท็จอย่างไรไม่ทราบแต่ณวันนี้เนี่ยบัวขาวก็จะเป็นบัวขาวบัญชาเมฆแล้วใครอยากจะเอาเด็กเอาลูกหลานมาฝากไว้ที่ค่ายให้เขาสอนนั้นเชิญนะครับ โอ้โหนี่กลายเป็นแบบฮีโร่ไอดอลของจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะอำเภอสำโรงทาบตัวจริงนะครับ
ไม่เคยได้มีโอกาส
มีเพลงประกอบด้วยอ่ะ
นี่ฮะ
อืมแต่แต่คงต้องรอดูว่าทางค่ายจะว่ายังไงเนาะ
วันนี้ล่ะ
เรื่องทางกฎหมายอืม
อืม
ดูเลยหน้าเหมือนพ่อเลย เหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
เขาพ่อลูกกันน่ะ
เออเขาพ่อลูกกันเหมือนมากเลยอ่ะ
อันนี้ถ้าคิดเป็น
โอ้โห
แรงสั่นสะเทือนประมาณกี่ริกเตอร์คะบัวขาวขึ้นชก
โอ้โหเยอะเยอะฮะ
เพราะตอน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 ไทยไฟท์มาเนี่ยหลายคนยังสงสัยอยู่ว่าบัวขาวจะขึ้นชกไหม
อืม
เออ
เพราะก่อนมีก่อนก่อนหน้าเนี่ยไม่มีข่าวเขาจะขึ้นชกนะอาจจะ
อืม
อืม
มีกระแสวงในบอกว่ามาแน่นอนแต่ไม่มีใครรู้ว่าขึ้นจริงหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
อืม
ประมาณแปดริกเตอร์เกือบเก้าอะค่ะแล้วก็สึนา มิคงมาวันนี้นะคะ
after shock after shock อีกเยอะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะเกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาเกิดขึ้นที่โคราชค่ะที่อำเภอปากช่องนะคะเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นที่บ้านพักตากอากาศของคุณปัญญานิรันดร์กุลนะคะเจ้าของ
อ้าว
Workpoint เนี่ยค่ะ
โอ้โห
อ้าว
คือเป็นบ้านสองชั้นนะคะบ้านไม้ด้านบนเนี่ยเป็นไม้สักด้านล่างเป็นคอนกรีตแล้วข้างบนน่ะตรงหลังคาก็เป็นไม้สักนะคะพื้นเป็นไม้ปาเก้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณอาคมสมโชคคนเฝ้าบ้านบอกว่านอนอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกชายอีกสองคนแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันร้อนอะนะคะแล้วพัดลมที่เปิดทิ้งไว้มันก็ดับได้ยินเสียงดังโป๊ะแล้วก็ได้ยินเสียงหมาเห่าเยอะเลยนะคะก็เลยออกมาดูนอกบ้านแงนมองขึ้นไปเห็นชั้นสองมีเปลวไฟกำลังลุกไหม้นะคะก็เลยเรียกภรรยาตัวเองกับลูกเนี่ยออกมาจากบ้านแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจแจ้งสภ.ในพื้นที่นะคะรถดับเพลิงมากันสี่คันใช้เวลาถึงสองชั่วโมงกว่าจะควบคุมเพลิงไว้ได้ ตั้งแต่ในช่วงตีหนึ่งครึ่งที่ได้รับแจ้งนะคะ เบื้องต้นคือยังบอกอะไรไม่ได้นอกจากอาจจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรนะคะบ้านของคุณปัญญาเนี่ยอยู่ที่ หมู่บ้านมูนแดนซ์เขาใหญ่เรสซิเดนซ์นะคะอยู่ที่ริมถนนสายปากช่องเขาใหญ่ถนนธนรัตน์นะคะก็คือติดทางขึ้นเขาใหญ่เลย
อืม
บ้านหลังนี้ที่คุณปัญญานั้นเคยโฆษณาสี
อ่าใช่ใช่ใช่
นะฮะ ใช้สีดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดไฟไหม้
ไม่ไหวมั้ง
เอาไม่อยู่
สีไม่ช่วย
โอ้โหนี่น่าเสียดายเพราะว่าฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้ดีมากนะฮะติดทางขึ้นเขาอุทยานแล้วก็ติดมีมีอะไร
ทะเลสาบ
แมงทะเลสาบด้วยโอ้โห
อ่ามีทะเลสาบด้วย
สุดยอดเลยนะฮะ
สวยมากเสียหายเป็นสิบล้านเลยนะครับ
เกิดขึ้นเพราะอะไร
อ่ะ ความต่อเนื่องนะครับเหตุการณ์แผ่นดินไหวหลังจากที่ภูเก็ตมีแผ่นดินไหวตอน สิบสี่ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีของวันที่ สิบหก เมษายนตอนนั้นวัดได้ประมาณ สี่จุดสาม ริกเตอร์ศูนย์กลางอยู่ที่ศรีสุนทรอำเภอถลางของภูเก็ตนะครับหลังจากนั้นก็มีแผ่นดินไหวตามมาเป็น after shock เนี่ยหลายครั้งนับสิบครั้งทีเดียวนะครับนี่คือสภาพบ้านเรือนของคนที่อยู่ในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางของภูเก็ตก็มีรอยร้าวเราเห็นภาพนี้ไปบ้างแล้วนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยทางรองผู้ว่าภูเก็ตคุณสมเกียรติสังขาวสุทธิรักษ์ก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจดูทั้งบ้านเรือนของประชาชนรวมทั้งที่สำคัญก็คือที่บริเวณเขื่อนอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำครับที่จุดนั้นเนี่ยความจุของของเขื่อนในประมาณเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรอยู่ในพื้นที่ของตำบลศรีสุนทรครับก็ไปพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งวิศวกรทั้งชลประทานตรวจดูแล้วยืนยันว่า เขื่อนอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำเนี่ยยังคงมีความแข็งแรงไม่พบทั้งรอยร้าวและไม่พบทั้งรอยเอียงของบริเวณตัวเขื่อนผู้อำนวยการศูนย์วิจัยรอยเลื่อนมีพลังคุณสุวิทย์โคสุวรรณเนี่ยบอกว่า ดูจากดูจากการออกแบบแล้วเนี่ยเขื่อนนี้ มีการออกแบบเพื่อรองรับแผ่นดินไหวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าจะไม่ไม่มีปัญหานะครับทุกอย่างยังเป็นปกติดีแต่ว่าประชาบ้านเรือนของประชาชนนั้นอาจจะได้รับความเสียหายอยู่บ้างเพราะว่าศูนย์กลางของการเกิดแผ่นดินไหวนั้นเท่าที่ประเมินณตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกับชุมชนบ้านลิพรบางขามแต่ว่าเอาชัดๆเนี่ยคงต้องส่งชุดสำรวจมาหาอีกทีว่าจุดศูนย์กลางจริงๆของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบหกที่ภูเก็ตเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับส่วนในแง่ของผลกระทบด้านการท่องเที่ยวเอกชนที่อยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยเขาบอกว่าคงกระทบในแง่ของนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับในระยะสั้นๆเท่านั้นเพราะคนไทยยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรื่องของแผ่นดินไหวแต่ว่าต่างชาติเนี่ยเขาค่อนข้างคุ้นเคยและทราบดีว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้สิ่งที่เอกชนอยากจะให้รัฐบาลไทยทำณตอนนี้ก็คือการสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาวกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเรื่องของแผนรองรับฉุกเฉินนะครับเวลาเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นมาหรือว่าแผนช่วยเหลือประชาชนนักท่องเที่ยวเวลาที่เกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เอกชนเองเขาไม่รอรัฐบาลทั้งหมดนะครับเขากำลังประสานหาข้อมูลดูว่าประเทศที่เคยเจอแผ่นดินไหวแบบนี้ฟิลิปปินส์อินโดญี่ปุ่นซึ่งมีข่าวแผ่นดินไหวบ่อยๆเนี่ยเขาเขาหาทางรับมือยังไงภาคธุรกิจทำยังไงโรงแรมทำยังไงและเอกชนที่ภูเก็ตเขาจะปรับมาใช้ด้วยตัวเองต่อไปเหมือนกัน
อืม
ส่วนคำแนะนำจากทางนักวิชาการบอกว่า ภาครัฐน่าจะมีการพัฒนาเรื่องของเอ่อการตรวจวัดแผ่นดินไหวขนาดกลางและขนาดเล็กเพราะว่าที่เกิดขึ้นล่าสุด สี่จุดสาม ริกเตอร์เนี่ย เครื่องตรวจวัดที่สถานีเครือข่ายในระนองในภูเก็ตที่ตรังที่สงขลาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะตรวจวัดได้สมบูรณ์แบบต้องเป็นแผ่นดินไหวตั้งแต่ สี่จุดห้า ริกเตอร์ขึ้นไปก็เลยแนะนำว่าน่าจะเพิ่มเครื่องมือที่สามารถ พบเห็นหรือว่าตรวจพบแผ่นดินไหวขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยได้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเท่าที่มีอยู่เนี่ยต้อง สี่จุดห้า ริกเตอร์ขึ้นไปถึงจะทราบได้
อืม
ก็เป็นคำแนะนำจากทางนักวิชาการเขา
ค่ะแล้วก็โดยส่วนใหญ่ในวงการนะคะนอกเหนือจากรอยเลื่อนกลุ่มรอยเลื่อนระนองและกลุ่มรอยเลื่อนคลองมะรุ่ยแล้วที่ภาคใต้เนี่ยนะคะสองกลุ่มเนี่ยจริงๆถ้าเปรียบเทียบกันสองรอยเลื่อนนี้เนี่ยต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแน่นอนแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันนะคะกลุ่มรอยเลื่อนที่มีความเสี่ยงมากกว่าในแง่ของการเกิดผลกระทบหรือเกิดแรงสั่นไหวเนี่ยไปอยู่ที่ภาคเหนือคือยังเป็นกลุ่มเดิมนะคะหลายกลุ่มรอยเลื่อนที่ภาคเหนือแล้วก็ต่อเนื่องถึงภาคตะวันตกด้วยอันนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าในแง่ของการจะเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะคะ
อืม
เมื่อวานนี้นะฮะทั้งท่านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีนะครับคุณนิทัศน์ผู้วัฒนกุลแล้วก็ผอ.สำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมนะครับผอ.เลิศศิลป์รักษาสกุลวงศ์ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับว่าแผ่นดินไหวเมื่อวันที่สิบหกนะครับที่ถลางภูเก็ตนั้นเป็นแผ่นดินไหวที่ก็แรงที่สุดในภาคใต้นะครับแล้วก็ มาจากก็ได้รับพลังมาจากการเกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวเนื่องอะไรกับการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ในอีกสองนาทีต่อมาที่สุมาตราอันนั้นถือว่าคนละครั้งกันนะครับแล้วก็ ก็มีคำแนะนำนะครับจากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดแผ่นดินไหวอะไรก็ตามแต่เนี่ยอย่า อย่าตระหนกตกใจนะครับแล้วก็บางอย่างก็ต้องปฏิบัติตัวเหมือนกับเกิดไฟไหม้อาคารสูงเพราะทราบว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนนั้นตอนที่เกิดแผ่นดินไหว แปดจุดหก ริกเตอร์มี มีประชาชนหนีจากอาคารสูงลงมาทางลิฟต์ซึ่งผิดนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดเขาตัดกระแสไฟเนี่ยคุณจะติดอยู่ในลิฟต์นะครับ การเกิดแผ่นดินไหวนั้นเขาก็ให้ที่เราได้รับการอบรมมาคือมุดลงใต้โต๊ะใช่ไหม
อ่าใช่
เพราะว่ายังไงหนีลงมามันก็ไม่ทัน
ครับ
นะฮะมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ แล้วก็ทางด้านของ ท่านผอ.เลิศศิลป์บอกว่าในอดีตเนี่ยเคยเกิดแผ่นดินไหวถึงหกริกเตอร์นะ ในประเทศไทย
อืม
นะครับเมื่อ สามพันหกร้อย ปีมาแล้ว
เกิดมาแล้วกี่ครั้งหมายถึงตัวเรานะ <laughs> ไม่ใช่แบบนี้
สามพันหกร้อยปี
สามพันหกร้อย ปีหกริกเตอร์
ค่ะอ่า
นะหกริกเตอร์เคยเกิดโอ้แกมีข้อมูลเป๊ะเลยนะ
ค่ะ
และเมื่อวานนี้นะครับวันเดียวก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นนะฮะทั่วโลกอีกสามจุดด้วยกันนะครับที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองบันดาอาเจะนะครับซึ่งก็เป็นเมืองเอกอยู่ในจังหวัดอาเจะของเกาะสุมาตรานั้นมีแผ่นดินไหว ห้าจุดหนึ่ง ริกเตอร์นะครับ ที่ปาปัวนิวกินีนะครับไหวแรงมากเจ็ดริกเตอร์นอกชายฝั่งทางเหนือของปาปัวนิวกินีในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้นะครับแล้วก็ลึกลงไป สองร้อย กิโลเมตรนะครับเจ็ดริกเตอร์อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบ้านเราเลยไม่มีผลอะไรเลยนะครับแล้วที่แรงอีกที่หนึ่งนะครับก็คือที่ชิลีครับ เก้าโมงห้าสิบ เมื่อวานนี้นะครับ ที่ชิลีก็มีแผ่นดินไหว จุดศูนย์กลางห่างจากเมืองบันพาราอิโซนะครับ ประมาณยี่สิบหกกิโลนะครับ นี่ฮะแล้วก็เกิดแผ่นดินไหว ของชิลีนี่ หกจุดห้า ริกเตอร์
อืม
ก็ถือว่ารุนแรงนะฮะได้รับความเสียหายในบ้านเมืองเขาด้วยนะฮะ
ครับ
หกจุดห้า ริกเตอร์วันเดียวเนี่ยนะครับโอ้โหหลายจุดในขณะที่ภูเก็ตของเราหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหว
อืม
สี่จุดสาม แล้วสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมี after shock อีกประมาณเกือบสิบครั้ง
ครับ
ค่ะ
นี่ฮะ
ซึ่งก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงวงการประกันภัยด้วยนะคะเพราะว่าประเทศไทยน้อยนะคะที่เราจะพูดถึงแรงสั่นไหวที่มีจุดศูนย์กลางในบ้านเราคือภูเก็ตเนี่ยเป็นเป็นข่าวที่ทำให้วงการประกันภัยต้องมานั่งคิดกันนะคะว่าวงเงินหรือเบี้ยประกันเนี่ยจะให้วงเงินเท่าไหร่ต้องจ่ายเบี้ยแพงขึ้นไหมนะคะเบื้องต้นทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยรับประกันภัยต่อหรือว่าไทยรีนะคะคุณสุรชัยสิริวัลลภบอกว่า บริษัทประกันภัยต่อเนี่ยกังวลนะคะว่าประเทศไทยเริ่มและเริ่มเห็นความเสี่ยงภัยพิบัติมากขึ้นจากแผ่นดินไหวนะคะเพราะว่ามีรอยเลื่อนอยู่รอบๆประเทศนะคะและก็บริษัทได้ลด วงเงินความคุ้มครองแผ่นดินไหวในไทยลงเหลือ ห้าพัน ล้านบาทจากก่อนหน้านี้ไม่จำกัดนะคะและก็จะมี
ครับ
และจะคุ้มครองต่อเหตุการณ์ที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งละสามร้อยล้านบาทเท่านั้นอันนี้เริ่มสะท้อนแล้วนะคะรวมถึงในแวดวงประกันภัยนั้นก็ต้องรอดูนะคะว่าเบี้ยจะขึ้นให้เห็นชัดไหมเบี้ยจะแพงขึ้นไหมสำหรับภัยพิบัติที่เกิดจากแผ่นดินไหวนะคะแต่โดยรวมแล้วนักวิชาการบอกว่าไม่ใช่แผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นแล้วก็น่าตกใจแบบนี้นะคะคืออาจจะเคยเกิดขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าปัจจุบันคือข้อมูลมันเร็วแล้วเราก็จับได้เยอะนะคะบางครั้งมาอยู่ในป่าในดงเนี่ยเราไม่ทราบจริงๆแล้วไม่ยังไม่ต้องตกใจมากเกินไปเพราะประมาณ สี่จุดสาม เนี่ยยังไม่ได้น่ากลัวมากนักนะคะประมาณสามริกเตอร์เกิดโอ้เป็นแสนครั้งต่อปีในโลกนี้นะคะ
ปิดท้ายสั้นๆยังอยู่ที่ภาคใต้เหมือนกันนะครับหาดใหญ่สงขลาวันนี้เขาเริ่มแล้วนะครับเที่ยวหาดใหญ่ห้าลดห้าสัปดาห์เริ่มวันนี้เป็นต้นไปนะครับสิบหกเมษายนถึงยี่สิบพฤษภาคมนี้เขาจะลดสินค้าและบริการห้าประเภทด้วยกันตั้งแต่โรงแรม entertainment ต่างๆนะครับค่าอาหารห้างห้างสรรพสินค้าต่างๆถ้าจะเข้าไปดูหรืออยากจะรู้ว่าร้านไหนห้างไหนเขาร่วมโครงการกันบ้างก็ดูว่าจะมีสติ๊กเกอร์เที่ยวหาดใหญ่ห้าลดห้าสัปดาห์ติดเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นความพยายามของเอกชนที่เขาจะกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กลับมาอีกครั้งหลังจากที่มีผลกระทบจากเหตุการณ์ระเบิดที่โรงแรมลีการ์เด้นตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
อืมน่าสนใจเชิญเลยนะฮะไปเที่ยวกันนะฮะ
สิบหกเมษายนถึงยี่สิบพฤษภาคมเริ่มแล้วนะครับ
ห้าห้าลดห้าสัปดาห์นะฮะโดยเฉพาะวันที่ห้าเดือนหน้าเดือนห้าปีห้าห้า
อืม
นะฮะถ้าแคมเปญนี้ยังอยู่นี่
ยังอยู่ยังอยู่ถึงวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบ
ใช่ไหมฮะยังอยู่นี่โอ้โหเพราะวันที่ห้าเดือนห้า
ปีห้าห้า
ปีห้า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 นั้นเป็นวันดีมาก
เฮ้ย ปีห้าห้า
สองตัวบอก
หัวเราะตอนหลังคือหัวเราะ
อ๋ออ๋อ
ก็เป็นวันดีมากคนจองแต่งงานในวันนั้นเยอะมากนะเพราะแต่งงานวันที่ห้าเดือนห้าห้าแล้วเนี่ยจะได้หัวเราะ
งั้นขอ
ชีวิตคู่ก็จะแบบฮ่า
เอิกอัก
ใช่มีความสุขนะฮะ
ค่ะ หาทันปะ
ทันไหมหรือเวลาอีกหลายวันนะ
เนี่ย พอไม่พอไม่พอไม่จูงก็ก็จูงเข้าตัวเองเนี่ยเนี่ย
ใช่
ก็อยากบ้าง
อยากโดนเหน็บ
เนี่ย
ขอโทษค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเจอครับ
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า
บรรยากาศของสงกรานต์ยังมีในหลายพื้นที่ให้เห็นกันอยู่นะครับบางพื้นที่ก็น่าชื่นชมเป็นการรักษาประเพณีที่สวยงามเอาไว้แต่ว่าบางพื้นที่ก็ดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับที่แรกที่จะพาไปดูจะพาไปที่กาญจนบุรีกันก่อนนะครับเขามีงานส่งท้ายสงกรานต์ของชาวชาวมอญที่อำเภอสังขละบุรีมีประชาชนในพื้นที่สังขละบุรีรวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับคุณชัยวัฒน์ลิมปวัฒนะเนี่ยมาร่วมกันเขามีพิธีขบวนแห่ยอดเจดีย์ทรายแล้วก็ตั้งขบวนคน หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนนะครับช่วยกันแห่ยอดเจดีย์ทรายไปยังเจดีย์พุทธคยา ที่วัดวังวิเวการามครับก็มีประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมากแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปกันเยอะมากนะครับ เดินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นชาวบ้านที่ต้องการจะมาทำบุญเนี่ยต้องเดินเทินของทำบุญบนศีรษะคือที่ถ้าไปที่นี่เนี่ยก็จะเห็นการเดินเทินของบนศีรษะของประชาชนในพื้นที่เป็นเรื่องปกติแต่ว่าขบวนนี้เนี่ยใช้เวลาเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรคนในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เป็นประเพณีที่เขาพยายามรักษากันไว้แล้วก็ดีใจที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากและจะพยายามรักษาสิ่งที่ดีงามของคนในพื้นที่แบบนี้ต่อไปในปีต่อๆไปด้วยนะครับอันนี้เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีแต่ว่าที่ดูจะ <coughs> ว่าวิวสักหน่อยก็คือที่ชลบุรีซึ่งก็ยังคงมีการเล่นน้ำในวันไหลสงกรานต์ประจำปีกันอยู่นะครับโดยภาพรวมเนี่ยดูดีแต่
โอ้ย เฮ้ย
เขาบอกว่าบางจุดบางพื้นที่เนี่ยมีคนที่แต่งตัวค่อนข้างว่าปิวคือใส่ชั้นในอย่างเดียวเลย แล้วแล้วไม่แน่ใจว่าคือตามข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยมีทั้งสาวประเภทสอง ที่แต่งตัวว่าปิวอันนี้ยังไม่แน่ใจไม่มีใครบอกได้ว่าตกลงเป็นผู้หญิงจริงๆ
อุ้ย
หรือว่าเป็นเป็นเป็นผู้ชายประเภทสอง คือดื่มด้วยนะครับมีกลุ่มวัยรุ่นอ๋อขอไปผู้หญิงประเภทสองขอไป
เฮ้ยผู้ชายประเภทสองคืออะไร
มั่วละโสพลมั่วละ
ขอไป ขอไป
คุณโสภณดูแต่รูปอะ
คุณเป็นผู้ชาย
คือ
ดูใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนี่ย
ประเภทไหนเนี่ย
คือ
เออ
<laughs> ขอไปคือไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นผู้ชายแล้วแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนั้นคือท่าทางการ
อืม
อุ้ย
เต้นเนี่ยค่อนข้างยั่วยวนแล้วก็มีการดื่มสุราของกลุ่มวัยรุ่นตามถนนหนทางต่างๆเนี่ยเยอะมาก
นี่แหละฮะ
เยอะมากอันนี้คือที่ตัวเมืองอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
นี่แหละครับ นี่แหละครับ มีเด็กๆบางคนถามคุณพ่อคุณแม่ตอนดูข่าวนะฮะบอกว่าห้ามเต้นยั่วยวนอะไรนี่นะฮะเด็กก็สงสัยเต้นยั่วยวนนี่เป็นยังไงนี่แหละครับ
แบบนี้แหละ
คำว่าเต้นยั่วยวนเต้นไม่สุภาพนะฮะ ดูสิครับ
นี่ยังไม่นับรวมที่มี ยิงกันมั่วที่ที่พัทยามีคนบาดเจ็บทั้งคนทั้งชาวชาวไทยแล้วก็คนต่างชาติด้วยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสองรายเมื่อวานนี้เนี่ยคือเหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้น
พัทยา นี่ดูโห
ที่บาเบียครับเป็นบาเบียซอยแปดถนนเลียบชายหาดพัทยาคือฝรั่งคนนี้กับคนคนเจ็บคนไทยคนนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุวิวาทนะครับนั่งดื่มกันเฉยๆตามปกติเดี๋ยวปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ยิงปืนเข้ามาสาดเข้ามาเหมือนกับว่ามีเรื่องกันหรือเปล่ากับคนอื่นแล้วยิงแล้วสองคนนี้เนี่ยโดนลูกหลงฝรั่งที่บาดเจ็บไปก็คือคุณไมเคิลกอลลอบอายุหกสิบหกปีอีกคนคือคุณชาญรงค์พงษ์ปานอายุสิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเหมือนกัน
ฝรั่งคนนี้
อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่สภ.บางละมุงครับเหตุลักษณะเหมือนกันเลยคือมีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ยิงปืนเข้ามาที่นี่เนี่ยมีคนบาดเจ็บคือคุณชูชัยคงมั่นคนนี้ถูกยิง ถากหัวไปนะครับนิดเดียว
อือหือ
อีกคนเป็นนายตัวเล็กเป็นคนพม่าอายุยี่สิบถูกยิงเข้าไปที่เอวข้างขวาทั้งหมดเนี่ยถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลย้ำว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทโดนลูกหลงทั้งหมดเลย
ลูกหลง
แย่มากแล้วพัทยาเริ่มเล่นวันนี้นะฮะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ตำรวจในในพัทยาคงทำงานหนักเพราะที่นั่นวัยรุ่นนั้นโอ้โหเฮี้ยวมาก
อืม ครับ
นะฮะ นี่จะเป็นช่วงที่เขาคิดว่าเขาจะจะมาสำแดงศักดาได้อะ
อืม
ค่ะคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งข่าวนะคะจากการประชุมครม.ที่เกิดขึ้นนะคะก็ในในแวดวงข่าวเศรษฐกิจก็ไม่แน่ใจว่ารัฐมนตรีทับลายกันหรือเปล่านะคะเรากำลังพูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มนะคะก่อนหน้านี้เราได้ยินมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะว่าครม.เนี่ยจะให้นำเข้าน้ำมันปาล์มดิบมาเพื่อผลิตเป็นน้ำมันปาล์มขวดนะคะ สี่หมื่น ตันด้วยกันแต่ว่าชะลอชะลออยู่นะคะรอว่าผู้ประกอบการจะตอบรับแบบไหนเลยทำให้ยังไม่ได้มีการนำเข้าอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่าการประชุมครม.ล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะมีการเสนอเรื่องนี้ตามข่าวบอกคนที่เสนอไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการพาณิชย์แต่เป็นรัฐมนตรีว่าการคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะคะเสนอเป็นเรื่องเหมือนเป็นเรื่องเร่งด่วนไม่ได้มีวาระที่จะต้องเข้าตั้งแต่แรกนะคะว่าจะเสนอเข้าไปแล้วก็เสนอเข้าไปจริงๆต้องมีการพิจารณาว่าเอาละครม.อนุมัติออกมาแล้วนะคะว่า สี่หมื่น ตันน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยให้มีการนำเข้าโดยเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ก่อนแล้วประเมินแล้วค่อยส่งเข้าครม.อีกทีถ้าจะมีการนำเข้าเพิ่ม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะทำให้ นอกเหนือจากวงการข่าวเศรษฐกิจแล้วนะคะคนในแวดวงน้ำมันปาล์มเนี่ยก็ค่อนข้างจะจะแปลกใจว่าเอ้ยทำไมเรื่องนี้มันถึงเร่งเพราะว่าเมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานะคะมีการประชุมกันยาวเลยค่ะผู้ประกอบการเอกชนก็บอกคุยกันยาว หก ชั่วโมงตอนนั้นยังตกลงกันไม่ได้เพราะว่าคนในบ้านเราเนี่ยก็ยังไม่อยากให้นำเข้าเดี๋ยวส่งผลต่อราคาน้ำมันปาล์มดิบแล้วก็ปาล์มดิบในประเทศไทยนะคะแต่ว่า อีกหนึ่งเรื่องที่น่าแปลกใจก็คือว่าเรื่องนี้ยังไม่ผ่านคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติทำไมเข้าครม.แล้วพูดง่ายๆคนในวงการยังไม่รู้เรื่องเลยแต่เข้าครม.ไปแล้วนะคะแต่สุดท้ายเอาเป็นว่ารองโฆษก ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันแล้วนะคะว่าเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ตันก่อนสำหรับน้ำมันปาล์มดิบที่จะมีการนำเข้ามาแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันปาล์มที่จะมีการขอขึ้นยังไงรัฐบาลไม่ให้ขึ้นเกิน สี่สิบสอง บาทต่อขวดแน่ๆค่ะ
ตอนนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์อยู่ที่จีนนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการหารือข้าราชการเต็มคณะกับนายกเหวินเหวินเจียเป่านะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีจีนนั้นก็ต้องการกระชับความสัมพันธ์นะฮะและความร่วมมือระหว่างกันให้เต็มที่ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการสร้างทางรถไฟพลังงานสื่อสารการเกษตรแล้วก็การลาดตระเวนร่วมในแม่น้ำโขงนะครับตั้งเป้าหลักนะฮะที่จะผลักดันมูลค่าการค้าการลงทุนสองประเทศให้ทะลุแสนล้านดอลลาร์นะครับภายในภายในสามปีจากนี้ไปนะครับแสนล้านดอลลาร์ก็ประมาณสามล้านล้านบาทนะฮะ แล้วเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของนายกยิ่งลักษณ์ก็ได้พูดถึงเรื่องของแพนด้านะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะกำหนดการที่เราจะต้องส่งแพนด้านะครับ ทั้งสามตัวคืนให้กับจีนก็คือปีหน้า ก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้แพนด้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยไปแล้วโดยเฉพาะที่สวนสัตว์ที่เชียงใหม่นะครับแหมอยากจะแบบพูดง่ายๆว่าอยากขอให้อยู่ต่อ
ค่ะ
ครับ
นะฮะนายกเหวินใจป้ำมากๆท่านผู้ชมฮะใจป้ำมากๆนะฮะตามข่าวบอกแทบจะไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากเลยบอกยินดีเลย
ให้เลย
ให้เลยให้ให้อยู่ต่อนะฮะให้อยู่ต่อ
เออเออให้อยู่ต่อให้อยู่ต่อ
ให้อยู่ต่อแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยจะให้กระทรวงต่างประเทศนะครับได้ประสานกันนะครับตามข่าวเมื่อวานนี้ทางด้านของคุณวิมรุ่งวัฒนจินดาเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคือเลขาท่านนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลออกมาบอกว่าตามข่าวว่าจะอยู่ต่อไปอีกสามปีแทนแทนแทนแท
สามเลยเหรอฮะโอ
นสามปีเลยครั้บ
ค่ะ
ทั้งช่วงช่วงหลินหุ้ยหลินปิงนะครับอยู่ต่ออีกสามปีและวันนี้นายกยิ่งลักษณ์จะเข้าพบกับประธานาธิบดีหูจินเทานะครับ
อื
นี่แหละฮะ
ม อย่างนี้เราก็มีโอกาสสอนภาษาไทยหลินปิงแล้วสิ
โอ้โห ใจป้ามมากๆขอบคุณทางรัฐบาลจีนด้วยนะฮะ
ซึ่งแปลเป็นไทยให้เขารู้เรื่องว่า
ซาบซึ้งมาก โจยเสีย
จบ
ใช่จริงสิโจยเสีย ฮ่า
<laughs> มีความสามารถมากผู้นำของเรา
ฮ่าฮ่า โอเค
พักไหม
เฮ้ยมีโอเคมาได้ยังไง
ฮ่า
<laughs> ค่ะพักสักครู่ค่ะ